ใครยังไม่ได้เงินเยียวยาเกษตรกรต้องฟังนะคะ มาดูวิธีการตรวจสอบสิทธิ์ ดูขั้นตอนการขออุทธรณ์ง่ายๆกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านมาพบกับเราคนกระจายข่าว วันนี้คนกระจายข่าวมีข่าวมากระจาย ให้ทุกท่านได้รับฟังและรับชมกันอีกเช่นเคย แต่ก่อนจะไปรับฟังข่าวนี้ขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราคนกระจายข่าว ขอบคุณค่ะ ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร แนะคนยังไม่ได้รับเงินดูขั้นตอนขออุทธรณ์ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรแล้วไม่ได้เงินรับเงินเยียวยายังมีโอกาส แนะขั้นตอนขออุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร ทำตามนี้ไม่ยุ่งยากนะคะ จากมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้ทยอยโอนเงินเยียวยา 5,000 บาท รวม 3 เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 63 ให้กับเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมา โดยเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์นั้นจะต้องไม่ซ้ำซ้อน กับโครงการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันสำหรับเกษตรกรที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้ หรือเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้ว แต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาจากสาเหตุต่างๆ ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดให้ขออุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร ได้ตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม ถึงวันที่ 5 มิถุนายน 63 ในเวลาราชการ โดยไม่เว้นวันหยุดราชการ ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รวบรวมคำถามและคำตอบเกี่ยวกับปัญหาอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกรไว้ดังนี้ 1. เกษตรกรยื่นอุทธรณ์สิทธิเยียวยาเกษตรกรได้ที่ไหน คำตอบคือเกษตรกรสามารถยื่นอุทธรณ์เยียวยาได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในส่วนภูมิภาคดังนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอและจังหวัด สำนักงานประมงอำเภอและจังหวัด สำนักงานปศุสัตว์อำเภอและจังหวัด สำนักงานหม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ เขตหรือศูนย์เครือข่ายใกล้บ้าน เขตบริหารอ้อยและน้ำตาลทราย และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อย และน้ำตาลทรายภาค 1 ถึงภาค 4 สำนักงานสรรพสามิตจังหวัด การยางแห่งประเทศไทยจังหวัด หรือสาขา สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด 2. ขั้นตอนอุทธรณ์สิทธิเงินเยียวยาเกษตรกรเป็นอย่างไร คำตอบคือหลังจากมีการนำข้อมูลอุทธรณ์เข้าระบบแล้ว หน่วยงานที่รับผิดชอบส่วนภูมิภาคจะตรวจสอบข้อมูลภายใน 3 วัน นับจากขึ้นทะเบียน หากมีการอนุมัติเกษตรกรก็จะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา หากไม่สามารถดำเนินการได้ก็จะส่งต่อให้หน่วยงานต้นสังกัดตรวจสอบข้อมูลภายใน 5 วัน นับจากภูมิภาคดำเนินการ หากมีการอนุมัติเกษตรกรก็จะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา หากไม่สามารถพิจารณาได้ข้อมูลก็จะถูกส่งต่อไปยังคณะกรรมการเยียวยาตรวจสอบข้อมูลภายใน 12 วัน ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้าย หากมีการอนุมัติเกษตรกรจะได้สิทธิ์รับเงินเยียวยา หากไม่อนุมัติเกษตรกรก็จะไม่ได้รับเงินเยียวยา 3. หลังจากขออุทธรณ์แล้วสามารถตรวจสอบสถานะอุทธรณ์สิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรได้ที่ไหน คำตอบคือเกษตรกรตรวจสอบสถานะอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกรได้ที่เว็บไซต์ www.moac.go.th สำหรับขั้นตอนการตรวจสอบสถานะอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร มีดังนี้ กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน กดคำว่าตรวจสอบสถานะ จากนั้นระบบจะแสดงผลว่าได้รับสิทธิ์ เงินเยียวยาเกษตรกรหรือไม่ หากไม่ได้รับสิทธิ์จะมีเหตุผลบอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์เพราะเหตุใด อย่างไรก็ตามเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์แล้ว หากมีบัญชีเงินฝากกับธกส.สามารถใช้บัญชีฝากเดิมได้ไม่ต้องมาเปิดบัญชีใหม่ ส่วนเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากของธกส.สามารถแจ้งบัญชีเงินฝากที่มีอยู่กับธนาคารใดก็ได้ ผ่านเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารในวันนี้นะคะสำหรับการตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร แนะคนที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ ว่าดูขั้นตอนการขออุทธรณ์นั้นทำยังไง คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน และหากมีความคืบหน้าอย่างไรนั้น ทางเราคนกระจายข่าวจะนำมากระจายในโอกาสหน้า และหากท่านชอบติดตามข่าวสารในทุกๆวัน ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ เพื่อแผ่ไปให้คนที่ท่านรัก และอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางเราคนกระจายข่าว ขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ